กราบเออกราบนะ
สอ ง สาม โอ้ภูมิใจ
แม่อย่าให้เด้อแม่
อ่ะ ต่อ
แม่อย่าให้เด้อ
นะโมสามจบตั้งนะโมนะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วิดีโอ
มาตาปิตุเล
มาตาปิตุเล
ปมาเทนะ
ปมาทีนะ
ทวารตเย
ทวารตเย
นกตัง
ละกตัง
สัพพัง
สัพพัง
อัปปลาทัง
อปลาทัง
ขมตุโนพันเต
ธรรมตุโนพันเต
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
มาตาปิตุเล
มาตาปิตุเล
ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
ทวารตเย
ทวายรตเย
นกตัง
ฮะ
นกตัง
แพนกล้องหน่อยแพนกล้องหน่อย
ฮะ
นกตัง
นกตัง
สัพพัง
สัพพัง
อัปปลาทัง
สัปปลาทัง
ขมตุโนพันเต
ธรรมตุโนพันเต
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
มาตาปิตุเล
มาตาปิตุเล
ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
ทวารตเย
ทวารตเย
นกตัง
นกตัง
สัพพัง
สัพพัง
อัปปลาทัง
อปลาทัง
ขมตุโนพันเต
ธรรมตุโนพันเต
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอขมากรรม
ขอขมากรรม
ต่อบิดามารดา
ต่อบิดามารดา
ผู้มีพระคุณ
ผู้มีพระคุณ
กรรมอันใด
กรรมอันใด
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้กระทำ
ได้กระทำ
อันประมาท
อันประมาท
เลินเล่อ
เลินเล่อ
ล่วงเกิน
ล่วงเกิน
ไม่ว่าจะเจตนาก็ดี
ไม่ว่าจะเจตนาก็ดี
ไม่เจตนาก็ดี
ไม่เจตนาก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
กระทำด้วย
กระทำด้วย
กายวาจาใจก็ดี
กายวาจาใจก็ดี
ขอบิดามารดา
ขอบิดามารดา
ได้โปรด
ได้โปรด
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
กรรมทั้งปวง
กรรมทั้งปวง
ให้ข้าพเจ้าด้วยเทอญ
ให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด
เอาให้ เอาให้
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
วันนี้
ะ
คุณแม่ก็ให้พรลูกตัวบัดนี้
อ้าว
ให้พร
ให้ได้ผัวไปเร็วๆ
ไปได้ยัง
ให้ได้เนื้อคู่เร็วๆเจอเนื้อคู่เร็วๆ
เนี่ย
เออ
เอาแล้วไม่ขออย่างอื่นเอาให้รวยๆรวยๆสุขภาพแข็งแรง
เอาอะไร ให้ร่ำร่ำรวยๆสุขภาพแข็งแรงอย่าเถียงแม่
อืม
เอาเกี่ยวอย่างกับ
จะเถียง
เวลาแม่บอกไงไข่ฟังความ
สำคัญจะใส่สำคัญจะใส่พร้อมหรือ
เออ
อ้าว
ให้ร่ำร่ำรวยความเจ็บใจแต่ความไข่อย่าให้มี
สา ธุ
อืม
ให้แม่วันนี้
สาธุ
คือไปเห็นบอกรักแม่ไหม
โอ้ยรักแม่นะคะ
อ่ะบอกรักแม่รักแม่
ตัว